โอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ใครมันปายาวะ โอเค ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเองบาการ์ดแฟ ทีวี นะครับ ตอนนี้เสียงเต็มที่ แล้ว อะไรของเขาวะ โอเค เราอยู่ใน Minecraft เอาชีวิต รอดซึป อะไรก็ไม่รู้ โอเคนะครับ เป็น อี พี ที่ แปดแล้วนะครับ ก็ ทุกคนเห็นไปแล้วนั่นแหละ มัน คลิปที่ไม่มีเสียงผม มันต้องใช้ Discord นะครับ นี่ Discord อีกตัวนะครับ ซึ่งในเกมผมได้รับบทบาทเป็น ชื่อแฟร์นะครับ เป็นรับบทบาทนะครับ เพื่อนเรียกว่าแฟร์ครับ เออแฟร์แฟร์แฟร์เปิดร้านหน่อย โอเค มา ก็มาเปิด คลิปใน นี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนอีกดิสก่อนนะครับ ขอตัวเปลี่ยนก่อน เดี๋ยวตัดไปตอน เปลี่ยนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เรา มาอยู่ในอีกดิสหนึ่งแล้วนะครับ ดิส Minecraft เพราะว่า อืมไม่มีใครเข้ามาเลย นู่นคาเฟ่ผมนะครับ ไม่ผมไม่ใช่สร้างนะ เจ้าของร้านสร้าง แล้วเชิญผม เป็นพนักงาน แล้วเชิญผมมาเป็นเอ่อ คนในหมู่บ้านด้วยนะครับ นี่ นี่บ้าน ใช่ และนี่คือคอกม้าและปลา โตอีกแล้วเหรอ กูเพิ่งเก็บไปเองนะ อ้ายช่างมัน โอเคและนี่คือบ้านพี่เขา ที่ยังสร้าง ไม่เสร็จ โอเค ไปดีกว่า โอเค ทำอะไรดี ใช่ อัดคลิปไม่มีเป้าหมาย เอ่อ เล่นมินิเกมนี่ว่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนไอ เปลี่ยน โอเคมาแล้ว ไปออกเซิร์ฟมาเข้าใหม่ เพื่อมาเล่นมินิ เกม อยู่ในการปรับปรุงชิปหาย เล่น อันนี้แล้วการต่อสู้ มัน ไป Let's go พี วี พี นะ มา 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 อุ้ยช่า ตีแรงเกิน เกินไป ช่า ดมของดีเข้ามาแล้ว ไป ชึบ ไป เอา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  เอาเอ้ย ช่า ติดบั๊ก อืม เอาเอา ลงมา เรียบ สวย เก็บครับ เอาเฮ้ยอยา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  อยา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  ไอ อือแตก สวยพี่เดช ตึก อืม หมุนตัวกลับมา อ่านไป เฮ้ย จะ เอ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 ย่อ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 เอเอเอ แตก คลิก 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 เสียงสะท้อนหรือเสียงภาคเสียง ไอ ภาคไม่ดีหรือว่ายังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยว อัดคลิปนี้เสร็จแล้วก็ลงก็น่า น่าจะไปอัดคลิป เอ่อ อาร์ วี ด้วยนะครับ นึกว่ามีใครเข้ามาตกใจหมด โอเคมา กดโซ่สตัวโว้ยมาจ้าเงินเหลืออืมสู้ สู้ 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 อุ้ย ไม่สู้ก็ได้ครับ ตัด สุมาคีมาจุดไม่เชียมาพร้อมละ เอาเลยเอ้ย ไอ้โดนค้างชาโดนค้าง โอเค คลิปนี้ต้องมีเพียงเท่านี้แล้วแหละ เพราะตอนนี้เย็นแล้วแหละนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บายบาย ซีเกนวีออก